สส.กอล์ฟเตรียมนำปัญหาช้างป่าเขตสลักพระถกในที่ประชุมรัฐสภา หากล่าช้าหวั่นบานปลาย วันที่ 22 กรกฎาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระจังหวัดกาญจนบุรี ได้รับการประกาศเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแห่งแรกของไทย เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2508 มีพื้นที่ประมาณ 858.55 ตารางกิโลเมตร หรือ 536,594 ไร่ ครอบคลุมพื้นที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี อำเภอศรีสวัสดิ์ อำเภอบ่อพลอย และอำเภอหนองปรือ ปัจจุบันช้างป่าที่อาศัยอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ นับวันยิ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกปี ปัจจุบันบวกลบแล้วไม่ต่ำกว่า 200 ตัว และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ขณะเดียวกันพื้นที่อาศัยของช้างป่ามีขนาดเท่าเดิม และมีโอกาสที่จะลดลงเรื่อยๆในทุกๆปี เช่นกัน เพราะมีการขยายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยของชุมชนที่อยู่รอยต่อกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ โดยเฉพาะทิศทางด้านตะวันตก เช่นอำเภอเมืองกาญจนบุรีและอำเภอศรีสวัสดิ์ได้เปลี่ยนสภาพจากผืนป่ากลายเป็นพื้นที่เกษตรกรรมพืชเชิงเดี่ยว เช่น อ้อย มันสำปะหลัง มะละกอ อีกทั้งยังมีโรงแรมและรีสอร์ทเพิ่มขึ้น ซึ่งในอดีตพื้นที่เหล่านี้เป็นด่านทางเดินของช้างป่าที่ลงไปแม่น้ำแควใหญ่ เพื่อข้ามไปหากินอีกฟากฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ ซึ่งคนในพื้นที่เองต่างก็รู้ดี ในอดีตผืนป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแหล่งน้ำแหล่งอาหารปัจจุบันต้องมาประสบกับปัญหาภัยแล้งทำให้ขาดแคลนแหล่งน้ำแหล่งอาหารของช้างป่ากอบกับการที่เกษตรกรที่อยู่รอยต่อมีการปลูกพืชเชิงเดี่ยวเพิ่มขึ้น จึงเป็นพื้นที่ดึงดูดให้ช้างป่าออกมาหากินนอกพื้นที่ สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนมานานหลายสิบปี ที่ผ่านมากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้หาแนวทางในการแก้ไขปัญหาผลกระทบระหว่างคนกับช้างป่ามาอย่างต่อเนื่อง มีการว่าจ้างบริษัทเอกชนให้เข้ามาดำเนินการแก้ไขด้วยการทำรั้วกันช้างกึ่งถาวร แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะช้างป่าสามารถยังพังรั้วข้ามออกมาหากินนอกพื้นที่ได้อย่างง่ายดาย กระแสไฟฟ้าที่ปล่อยออกมาไม่ได้ส่งผลกระทบต่อช้างป่าเลยแม้แต่น้อย อาจจะรู้สึกก็เพียงแค่เหมือนกับถูกยุงกัดเท่านั้นหลายรัฐบาลที่ผ่านมาได้พยายามหาแนวทางแก้ไขปัญหาดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่อย่างไรก็ตามการแก้ไขปัญหาช้างป่าออกมาหากินนอกพื้นที่ ก็ยังพอเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อยู่บ้าง เนื่องจากนายอัครนันท์ กันกิตินันท์หรือกอล์ฟสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สสกาญจนบุรีพรรคเพื่อไทยเขต1ได้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาดังกล่าวเป็นอย่างมากที่ผ่านมานายอัครนันท์ได้ลงพื้นที่ไปพบปะกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลช่องสะเดา อำเภอวังด้ง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อรับทราบปัญหาและอุปสรรคในการนำไปแก้ไขปัญหาด้วยการนำเข้าประชุมในระดับสภาให้ได้โดยเร็ว โดยช่วงค่ำของวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมานั้น นายอัครนันท์ กันกิตินันท์พร้อมด้วยนายนิติกรแสงทองหรือสจ.เบนซ์สมาชิกสภาอบจ.กาญจนบุรี ได้มีการนัดหมายกับนายไพฑูรย์อินทรบุตรหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ นายวสันต์สุนจิรัตน์กำนันตำบลช่องสะเดา ทีมปกครองตำบลช่องสะเดาเครือข่ายเฝ้าระวังผลักดันช้างป่าออกนอกพื้นที่บ้านแก่งปรากฏบ้านโป่งปัดทีมอาสาสมัครเฝ้าระวังผลักดันช้างป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระร่วมลงพื้นที่เพื่อสำรวจพื้นที่ที่ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากช้างป่ามารบกวนกินและทำลายพืชไร่ในพื้นที่ตำบลวังด้งและตำบลช่องสะเดาโดยนายไพฑูรย์อินทรบุตรหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนประชากรช้างป่าว่าปัจจุบันในพื้นที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระมีช้างป่าอาศัยอยู่กว่า 270 ตัว ตัวเลขของช้างป่านั้นเป็นข้อมูลจากงานวิจัยพฤติกรรมของช้างป่าซึ่งนายอัครนันท์ได้ให้ความสนใจและสอบถามเรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหาโดยนายไพฑูรย์ได้ชี้แจงในเรื่องการแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำสถานที่กักกันช้างป่าซึ่งทางเขตได้นำเสนอแนวทางในการสร้างสถานที่กักกันช้างป่าบริเวณซอกเขาหนองแจงหมู่ที่ 4 ตำบลวังด้งอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีที่มีเนื้อที่ประมาณ 4,000 ไร่พื้นที่ดังกล่าวสามารถรองรับจำนวนช้างกลุ่มย่อยที่ออกมารบกวนชาวบ้านได้โดยให้มีการบริหารจัดการแหล่งน้ำแหล่งอาหารอันจะก่อให้เกิดความยั่งยืนในการบริหารจัดการซึ่งนายอัครนันท์ กันกิตินันท์ได้ให้ความสนใจแนวทางการแก้ไขปัญหาตามที่นายไพฑูรย์อินทรบุตรนำเสนอเป็นอย่างมากจึงมีความตั้งใจที่จะนำข้อเสนอ ดังกล่าวเข้าไปประชุมที่สภาผู้แทนราษฎรให้เร็วที่สุดเพราะหากไม่รีบแก้ไขปัญหาดังกล่าวอาจจะทำให้เกิดปัญหาบานปลายเพราะช้างป่ามีปริมาณเพิ่มขึ้นทุกปีและผืนป่ายังคงมีเท่าเดิมและมีแนวโน้มลดลงเพราะเกิดจากความเจริญของชุมชน